โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม นี่เข้าเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับนะครับนี่ตัวนี้นะครับโคตรสวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เขาเรียกว่าตัว pre-order นะครับ แต่ว่าเป็นทรงมือสอดนะครับ ตัวนี้แกะลายโคตรเท่ครับ หัวเหยี่ยวนะครับ แล้วก็ตัวนี้แกะกันลื่นให้สวยๆอ่ะซูมใกล้ๆครับ งานเนียนๆนะครับ แล้วก็มือจับตัวนี้ก็แกะกันลื่นให้ครับนี่ จับสบายๆนะครับ ตัวนี้เป็นทรงแบบโคตรสวยนะ สวยไหม
สวยมาก สวยมาก
อ่า ตัวนี้เป็นรางนะครับ ตัวนี้รางของยี่ห้อผมเองนะครับ ที เค Gunner นะครับ แล้วก็ปีกกัดลายนะครับ เฉพาะปีกก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ รางก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้โคตรคุ้มนะ ผมบอกเลย นี่ลูกดอกทองเหลืองครับนะ ไกเซฟ เอฟแมนนะครับ ใส่เป็นตัวสายฟ้าให้เลย ใส่เป็นตัวท็อปให้ครับนะครับ แล้วก็ขาจับเป็นตัดเป็นหัวทรงหัวมังกรนะครับ แล้วก็ขาจับเป็น stainless steel นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะกระบอกสาย พี อี เป็น พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับ ให้ไปนะครับนะของแถมก็คือตัวนี้สองกระบอกนะครับ ก็คือกระบอกสายเนี่ยให้ไปสองอัน ยางสองเส้น ลูกดอกสองดอกครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไปที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นขอเป็น pre-order นะครับ pre-order ก็หมายความว่าต้องได้สั่งไว้นะครับ ไม่ใช่มีเลยนะครับนะ ต้องได้สั่งประมาณเจ็ดวันนะครับ เพราะว่าผมจะให้นะครับช่างเขาแกะลายนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำได้นะครับ ก็ประมาณสองวันนะครับ กว่าจะแกะลายได้นะครับนะ เก็บรายละเอียดลงสีนี่ประมาณสองวันนะครับนะครับ กว่าจะมาพ่นสีเก็บสีเก็บความละเอียดของงานนะครับ ตัวนี้เป็น pre-order นะครับ ผมบอกเลยโคตรสวยงานเนียนๆนะครับนะ นี่ทรงปืนก็โอ้โหสุดยอดนะเจาะดูไล่เบากันสุดยอดจริงๆนะครับนะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูครับ เดี๋ยวจะมาโยนขวดน้ำแล้วก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวยิงไกลๆให้ดูนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับนะ โอเค พร้อมยัง
โอเค
very good ไป
โอ้โห
ไกลนะ
โคตรไกล
ไกลนะอ่ะขึ้นยางครับง่ายๆก่อนขึ้นยางขึ้น safe ครับทุกครั้งครับนะเพื่อความปลอดภัย one two พอขึ้นยางปรับยางให้ตรงครับ ก่อนยิงลง safe ครับ แล้วก็เล็งปกติธรรมดาเลย แต่ว่าปืนแต่ละกระบอกแต่ละสไตล์นะครับ ผมบอกเลยว่าให้ท่านผู้ชมไปซ้อมยิงเองนะครับ ผมบอกไม่ได้ว่าเล็งแบบไหนนะครับนะแต่ว่าส่วนตัวผมก็เล็งตามรางไปเลยนะครับ เพราะว่าปืนมันเสถียรอยู่แล้วนะครับนะ
โอ้โห
เป็นไงท่านผู้ชม นี่เข้าเรียบร้อยนะครับ นี่บอกไว้เลยนะครับนี่ ของแถม ก็คือทุกอย่างจะสองชิ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็กระบอกตัวนี้นะครับทำมาจากไม้ประดู่คัดลายนะครับมีแต่ตัวสวยๆนะครับดูเห็นไหม โอ้โหมันต้องออกแดดดิโอ้โห
โอ้โหโคตรพรีเมียมอะ
พรีเมียมจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะยังไงฝากไปด้วยครับถ้าใครสนใจนะครับนะติดต่อมาเลยนะครับ
โคตรสุดอะ
ทางเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก หก แปด ห้า ห้า แปด เก้านะครับนะอย่าลืมนะครับทักมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่า เอาหน้าไม้พรีออเดอร์นะครับแต่ว่าผมก็พยายามนะครับมันมีหลายตัวพยายาม ที่จะแกะลายไว้นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าสั่งมาก็ขึ้นทำสีส่งได้เลยนะครับนะ ยังไงสั่งกันเข้ามานะครับหรือว่าสอบถามได้ทางที่เบอร์ที่ผมแจ้งไปนะครับ Very good ครับผมธนากรฟิชชิ่งเราจัดของแจ่มให้อยู่แล้ว ส่งฟรี